เนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือลวด นะ พอทำให้มันเป็นอีก แบบนี้นะจ๊ะ เวลาเราใส่แล้วมันจะได้บรรลุนะเสร็จแล้วปุ๊บ นี่คือแบบนี้ ด้านเรียบกับด้านที่เราพับที่เราใช้อ่า ไฟแช็กลนนะแต่เวลาเราเข้าดอกเราต้องเข้าด้านเรียบ เนาะ ยิงกาวยิงกาว ยิงกาวหันไปไหน ถ้ากาวมันแห้งจ้าเรายิงลวดได้เลยแต่ถ้ากาวมันแห้งไวเนี่ยเราก็ก่อยยิงนะ ม้วน เห็นไหม นี่คือเกสร เห็นไหมเกสร มันมัน ตั้งมาหันกัน ยิงกาวไป ยิงกาวไปแล้วก็ม้วน ทำกันเลย กาวบางยี่ห้อมันฮ้อน นะมันติดมือเรา แล้วมันก็เข้ามาเป็นดอกอย่างนี้ นะทำจนหมด ม้วนไปเรื่อยๆนะเนาะมันก็จะได้ดอกแบบนี้เลย หันกันเลย นี่ นี่ หันก็จะโอเค เนี่ยม้วนถึงจบโอ้มันยาวนะพอแล้วนะ พอเสร็จแล้วมันก็จะได้แบบนี้เลย นะจ๊ะทุกคนเห็นไหม โอเคนะจ๊ะมันยาว โอเคจ้ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดถ้าเราอยากได้ดอกใหญ่ดอกบานๆกว่านี้เราก็ต้องทำหนักกว่านี้ประมาณซาวอันนะจ๊ะประมาณซาวอันม้วนไปเรื่อยๆโอเคบางคนมันมีปืนกาว ใช้อ่าได้เจ้าใช้ได้สอยนะเจ้าถ้ามันมีปืนกาวลืมบอกไปใช้ได้ได้สอย สอยแต่ละจุดแต่ละจุดแบบนี้เจ้า สอย สอยตัดนี่สอยตัดนี่สอยไปจนหมดนะเจ้าแล้วก็เสร็จแล้วตอนที่เข้าดอกนี่ก็สอยสอยเป็นสอยทั้งลูกนี่เจ้าสอยไปเรื่อยๆโอเคมันยาว